อ้า ปากของข้าเจ็บมาก หากปากของเจ้ายังไม่พอ ข้าไม่รังเกียจที่จะทำลายลิ้นของเจ้าด้วย เจ้ากล้าดียังไงทำร้ายท่านหลิน น้อย คนโง่ตาบอด เจ้าคงเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่แล้ว ระวังเข็มมังกรของเขาด้วย เข็มนี้เป็นวิธีการทรมานผู้คนของเขา เมื่อเจ้าถูกโจมตีไม่เพียงแต่เส้นลมปราณในร่างกายของเจ้าจะพิการเท่านั้น จิตใจของเจ้ายังจะเสียหายอย่างถาวรอีกด้วย อย่าแม้แต่จะคิดที่จะหลบหนี วันนี้ข้าอยากให้ไอ้สารเลวชดใช้ค่าเย่อหยิ่งของมัน โอ้ เจ้าเล่ห์ตัวน้อยก็อยากทำร้ายข้าเหมือนกันเหรอ อะไร เมื่อทักษะของข้าพบกับพลังวิญญาณของเขามันก็สลายไปทันที อ้า หากเจ้าทำให้ตระกูลหลินขุ่นเคือง แสดงว่าเจ้าตายแล้ว ท่านหลินสบายดีไหม อ้า ข้ากูซวนเฉิน เจ้าต้องการจะคุกเข่าลงบูชาข้าไหม ว้าว พี่กู ข้าซุนเหวินหลง เพิ่งตาบอดและเข้าใจผิดว่าท่านเป็นคนป่า ไม่คิดว่าท่านจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ช่างเป็นเด็กที่หยิ่งผยอง ไม่เพียงแต่เขาทำร้ายหลินไห่ แต่เขายังกล้าบอกชื่อของเขาโดยไม่ลังเลเลย เขาไม่กลัวที่จะโดนแก้แค้นหรอ ถูกต้อง แต่ก็ค่อนข้างน่าพอใจที่เห็นตระกูลหลินโดนแบบนี้ ออกไปจากที่นี่ซะ ตอนนี้ข้าไม่ว่าง ดังนั้นเจ้าจงใช้ประโยชน์จากมันและกลับมาอีกครั้ง อวดดี ใครกล้าก่อปัญหาที่ประตูหลงสู้ใจ ดูนั้นนางฟ้าชิงหลัวกำลังออกมา ว้าว นางฟ้าชิงหลัวท่านออกมาแล้ว นั่นคือคนที่ทำตัวดุร้ายและทำร้ายผู้คนที่ประตูหลงสู้ใจ ไร้สาระเห็นได้ชัดว่าเจ้าเป็นคนกดขี่ข่มเหงก่อน เมื่อกี้ทุกคนก็เห็นว่าเขาทุบตีข้า เขาปฏิเสธที่จะยอมรับมันต่อหน้านางฟ้าชิงหลัว ดังนั้นเขาจึงไม่จริงจังกับหลงสู้ใจ มานี้ อื้อหือ ดวงตาของนางฟ้าเฉียบคม เจ้าสุนัขป่าโง่เขลาสองตัวรอที่จะถูกโยนออกจากเมืองเทียนหยุนได้เลย โยนบุคคลนี้ออกจากเมืองเทียนหยุน เอ๋ อ้า ฮ่าฮ่า เราพบกันวันนี้นางฟ้าไม่เพียงแต่สวยงามเหมือนนางฟ้าเท่านั้น แต่ยังฉลาดอีกด้วย จริงๆแล้วเราทั้งคู่ต่างชื่นชมนางฟ้า คนว่างๆรออยู่ เจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้อยู่ที่นี่ คนว่างๆรออยู่ เออ ฮ่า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 ต้องเป็นพวกเรานักปรุงยาแน่แน่ หวูสิงนักปรุงยาของสำนักซางหยุนมาเยี่ยมชมกำแพงนักปรุงยา ซูเซียงจากสำนักไปเชิงถังก็เช่นกัน พวกเขาแค่ต้องการใช้โอกาสนี้แสดงออกและเอาชนะใจนางฟ้าชิงหลัวไม่ใช่หรือ นั่นเป็นเรื่องน่ารังเกียจจริงๆที่ได้พบกับนางฟ้าชิงหลัวด้วยการไปเยี่ยมชมกำแพงนักปรุงยา ข้าเกลียดนักปรุงยาแบบนี้มากที่สุด พวกเขาไม่ได้มาเร็วหรือมาสาย แต่พวกเขามาเมื่อนางฟ้าชิงหลัวอยู่ที่นั่น ใครจะรู้ว่าเจตนาคืออะไร กำแพงนักปรุงยาคืออะไร กำแพงนักปรุงยานั้นเป็นประเพณีเก่าแก่ของหลงสู้ใจ ยานั้นเป็นยาที่ครอบคลุมทุกด้านและนักปรุงยาทุกระดับก็มักจะมีความเชี่ยวชาญของตัวเอง ตัวอย่างเช่นนักปรุงยาบางคนเก่งในเรื่องยาแห่งการรักษา บางคนเก่งเรื่องยาช่วยทะลวงครรภ์และบางคนเก่งในเรื่องเพิ่มประสิทธิภาพการต่อสู้อย่างรวดเร็ว โดยปกติแล้วมีหลายด้านที่เก่ง ซึ่งหมายความว่ายังมีด้านที่ไม่เก่งด้วยดังนั้นหลงสู้ใจจึงขอให้นักปรุงยาภายในเขียนคำถามที่ยังไม่ได้แก้ไว้บนกำแพงการปรุงยาและทำเครื่องหมายรางวัล ตราบใดที่นักปรุงยาแก้ปัญหานี้ได้เขาก็สามารถนำรางวัลออกไปได้ ด้วยวิธีนี้กำแพงการปรุงยาจึงกลายเป็นช่องทางในการส่งเสริมการพัฒนาของนักปรุงยา การแก้ปัญหาที่ยืดเยื้อบนกำแพงไม่เพียงแต่นำมาซึ่งประโยชน์เท่านั้น แต่ยังได้รับการยกย่องจากนักปรุงยาหลายคนว่าเป็นโอกาสในการแสดงทักษะการปรุงยาของพวกเขา เมื่อเวลาผ่านไปปัญหาที่เหลืออยู่บนกำแพงการปรุงยาก็ยากขึ้นเรื่อยๆในการแก้ไข มีแม้กระทั่งบางอย่างก็ยังไม่มีใครเข้าใจจนถึงทุกวันนี้ แต่มันก็สมเหตุสมผลไม่มีใครสามารถอธิบายได้ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นข้าก็อยากจะรู้มากกว่านี้ เอ๋ พี่กูทาน ข้ายังพูดไม่จบเลย รอก่อน ณ ห้องโถงด้านหน้า หลงสู้ใจ เป็นเจ้าอีกแล้ว นางฟ้าชิงหลัวพูดไม่ชัดเจนพอเมื่อกี้นี้หรอ เจ้าอยากถูกโยนออกจากเมืองเทียนหยุนด้วยหรอ ไม่ไม่ เป็นพี่ชายของข้าเองที่ตัดสินใจผิด กำแพงการปรุงยาอยู่ที่ไหน เจ้าเป็นนักปรุงยาที่มาท้าทายกำแพงหรอ เจ้าลงทะเบียนเพื่อรับการจัดอันดับดาวที่หลงสู้ใจหรือไม่ ไม่มี เจ้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อสร้างปัญหาหรอ ข้าเห็นว่าเจ้าไม่เข้าใจอะไรเลย เจ้ามาที่นี่เพื่อสร้างปัญหา พี่กู หากท่านต้องการท้าทายกำแพงการปรุงยา ท่านต้องผ่านการประเมินดาวของหลงสู้ใจ ผ่านหลงจูก่อน และได้รับใบรับรองอย่างน้อยหนึ่งดาว เอ๋ นั่นมันเสียงมังกรสองตัวคำราม เขาเป็นนักปรุงยาสองดาวที่ผ่านการทดสอบเสามังกรขด ข้ายังมีสิ่งที่ต้องทำ วันนี้ถือว่าเจ้าโชคดี ถ้าเจ้ารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็รีบออกไป ส่งแขก หลงสู้ใจห้องโถงด้านหลัง หวูชิง นักปรุงยาระดับสองดาว จริงๆ แล้ว นางฟ้าชิงหลัว ข้าเป็นนักปรุงยาระดับหนึ่งที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะท้าทายกำแพงการปรุงยา ข้าเพิ่งพบท่านนางฟ้าและทันใดนั้นข้าก็มีความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับการปรุงยา การทดสอบนี้ทำให้ข้าดีขึ้นจริงๆ ข้าคิดว่าถ้านางฟ้าสามารถให้คำแนะนำเพิ่มเติมแก่ข้าได้ ความคืบหน้าจะเร็วยิ่งขึ้นไปอีก คนถัดไป เอ๋ ต้องใช้เวลาเจ็ดปีในการฝึกฝนเพื่อที่จะเพิ่มขึ้นจากหนึ่งดาวเป็นสองดาว เจ้าไม่ควรโลภนางฟ้าชิงหลัวด้วยพรสวรรค์ของเจ้าเช่นนี้ ฮ่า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  ข้าเป็นนักปรุงยาระดับสองดาวเมื่อห้าปีที่แล้ว วันนี้ต้องได้สามดาวขึ้นไป เอ๋ โอ้ มันมีกลิ่นอายของบรรพบุรุษมังกรจริงๆ แม้ว่ามันจะเบาบางมาก แต่ข้าก็รู้สึกได้ด้วยลมหายใจ มันก็เหมือนกับตอนที่ข้าต่อสู้กับปีศาจแห่งบรรพบุรุษมังกร ความหมายอันลึกซึ้งของยาบรรพบุรุษมังกรที่ข้าเข้าใจดูเหมือนจะสอดคล้องกัน เฮ้ เจ้าเป็นใคร เจ้ากล้าบุกเข้ามาในห้องโถงด้านหลังของหลงสู้ใจและขัดขวางการประเมินดาวของข้าได้อย่างไร นางฟ้า ข้า ข้าไม่มีเวลาหยุดเขา ไม่เป็นไร คนนอกไม่สามารถแทรกแซงการประเมินได้ เราจะจัดการกับบุคคลนี้หลังจากที่มันจบลง อ้า เอ๋ ผ่านไปแล้วจริงหรอ?